ในเรื่องสามก๊กมีหลายเหตุการณ์ที่ฝ่ายหนึ่งได้รับความเมตตาหรือการช่วยเหลือแต่สุดท้ายกลับทรยศหรือทำร้ายฝ่ายที่เคยช่วยเหลือตนตัวอย่างที่ชัดเจนได้แก่ ตัวอย่างที่หนึ่งเล่าปี่ช่วยอ้วนเสี้ยวแต่ถูกทอดทิ้ง ตอนแรกเล่าปี่ไปขอพึ่งอ้วนเสี้ยวเพราะไม่มีที่ไปอ้วนเสี้ยวให้ที่พักพิงและยกย่องฝ่ายเล่าปี่มีความกตัญญูมากและพยายามช่วยทำศึกร่วมกับโจโฉ ต่อมาเมื่อโจโฉแข็งแกร่งขึ้นอ้วนเสี้ยวระแวงไม่ไว้ใจเล่าปี่กลับทอดทิ้งไม่ช่วยเหลือทำให้เล่าปี่เกือบสิ้นตระกูลต้องหนีไปหาขุนพลคนอื่น กรณีนี้แม้ไม่ถึงขั้นทำร้ายโดยตรงแต่ก็แสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้ที่เคยทุ่มเทช่วย ตัวอย่างที่สองเล่าปี่ช่วยอ้วนสุดแต่ถูกหักหลัง เมื่ออ้วนสุดพ่ายแพ้ไม่มีที่พึ่งได้ส่งสารไปขอให้เล่าปี่ช่วย เล่าปี่มีเมตตายอมต้อนรับอ้วนสุดทั้งที่รู้ว่าเขาเคยเป็นคนโลภและกระหายอำนาจ แต่เมื่ออ้วนสุดตั้งตัวได้บ้างกลับแสดงกิริยาทำร้ายและไม่เคารพเล่าปี่ทำให้เล่าปี่ต้องขับไล่ในที่สุด กรณีนี้ถือว่าชัดเจนมากว่าฝ่ายที่ได้รับความช่วยเหลือกลับมาทำร้ายผู้มีเมตตา ตัวอย่างที่สาม กวนอูไปอาศัยอยู่กับโจโฉแต่สุดท้ายต้องรบกัน ตอนที่กวนอูติดอยู่กับโจโฉหลังแตกทัพเมืองชีจิ๋วโจโฉให้เกียรติดูแลอย่างดี แต่กวนอูยังคงซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่เมื่อรู้ข่าวเล่าปี่ก็หนีจากโจโฉกลับไปหาเล่าปี่ ถึงขั้นฆ่าทหารโจโฉหลายคน โจโฉแม้เคารพและเข้าใจกวนอูแต่ก็มองว่าถูกทรยศเพราะเขาเคยช่วยชีวิตและให้เกียรติ จะเห็นว่าในสามก๊กความสัมพันธ์ระหว่างบุญคุณกับการทรยศเกิดบ่อยมากเพราะในยุคสมัยนั้นการเมืองและอำนาจสำคัญกว่าความซื่อสัตย์